สนใจปั๊ม GP ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ
โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมาเปิด Club Selection นะผม เมื่อวานไม่ได้เปิดนะ เมื่อวานมัวแต่ยุ่งกับดีบาร่านะผม แล้วก็อีเวนต์ใหม่เยอะแยะใช่ไหมเลยนะผม โอเค บล็อกดอนี่ก็โอ้โหผ่านก่อนแล้วกัน อาทิตย์นี้บล็อกดอผ่านก่อนแล้วกันฮะ มา Club Selection นะผม มาดริดเปิดแน่นอนนะฮะ เอ็ดมาดริดเนี่ยขอไว้ก่อนแล้วกันนะ คือไม่บาเยิร์นจะมาทุกคน <laughs> ก็จะอารมณ์บาเยิร์นจะมาไหมไอ้บาเยิร์นจะมา แล้วก็โอ้โห เอ็ดไว้ก่อนแล้วกันนะ ถ้าจะเปิดจริงๆก็มาดริดอะเปิดแน่ๆ บาเยิร์นยูเว่3แพ็คเนี่ย ถ้าจะเปิดนะ ถ้าเป็นผมนะ แม่งบาเยิร์นจะมาไง ใจก็อยากได้บาเยิร์นรูเมนิเก้อย่างเงี้ยนะเฮ้ยของฟรีเริ่มเยอะแล้วนะ ของฟรีเริ่มเยอะฮะ ดูดิผมเก็บทองขนาดไหน ขนาด Player Week ก็ยังไม่เปิดอะคิดดู โอเค แต่แพ็คนี้ต้องจัดว่ะ โดยเฉพาะบาเยิร์นไม่ต้องจัด ก่อนอื่นเราต้องจัดยูเว่ก่อนเลยฮะ ยูเว่ต้องมาก่อนนะครับผม โรนลโดต้องได้ฮะ ถ้าได้โดผมหยุดเลยนะ ถ้าได้โดคือหยุดนะฮะ เราจะไม่ไปต่อแล้วกันนะ เพราะว่าแพ็คนี้โดน่าจะโอเคสุดแล้ว นะฮะ โอเค ไปครับผม ขอคริสเตียโน่เท่านั้นนะ ขอมาเร็วๆอ่ะทีเดียวได้เลย <laughs> เอาจริงนะ ขอทีเดียวได้เลยก็พอแล้ว จะได้ประหยัดนะผม แม่รูเมนิเก้รออยู่ฮะ เท้า เฮ้ย รองเท้าไม่ใช่ฮะ รองเท้าไม่ใช่นะผม โอ้โห น่าเสียดาย รองเท้าไม่ใช่ ถ้าใช่นั้น นะฮะ ก็จะเป็นอาดูนะผม โอเค รีบๆมาหน่อย โรนลโด โรนลโดรีบๆมาหน่อยนะ ขอร้องละ รีบๆมาหน่อยนะ โอเค วันนี้จัด3แพ็คพอนะ ทุกคน เอ็ดมิลิตไม่จัดแล้วกันนะ เพราะว่า full team ก็ได้เลยนะ เฮ้ย ไม่ใช่ว่ะ ไม่ใช่ว่ะ โอ้โห เท้าขวาก็จริงแต่มันไม่ใช่อะ เป็นดานิโลนะ โอ้ยกูว่าไม่ได้อีกแล้วอะทุกคน ผมว่าผมไม่ได้อีกแล้วอะ โรนลโดไม่มากี่รอบ ผมไม่เคยเปิดได้เลย โอ้โห ดันเป็นเมสซี่เต็มทีมอะ ขอดูเหอะ ไม่ได้สักทีเนี่ย ผมยังใช้ base player อยู่เลยอะ โอ้โห จบแล้วฮะ เบอร์9 เป็นโมราต้าปะเนี่ย นะฮะ โอ้โห คริสเตียโน่หายอะ ไม่มาแล้วอะ ไม่ได้อีกแล้วทุกคน โอ้โห ไม่รู้จะแก้ยังไงเนี่ย มันไม่ได้อีกแล้วอะนะฮะ แต่บาเยิร์นเนี่ยตัวดีเยอะนะ มาดริดก่อนแล้วกันนะครับผม มาดริดใครก็ได้ที่ไม่ซ้ำ <laughs> อยากได้กูตัว อยากได้กูตัวเหมือนกันนะ นะฮะ จะได้กูตัว เท้าขวา เท้าขวาเหรอเบอร์9เบนเซม่าเหรอผมมียังวะ เบนเซม่านะฮะ เดี๋ยวนะ เบนเซม่า เบนเซม่า เบนเซม่ามีหรือยังวะ ต้องไปเช็คอะทุกคน นะ ต้องไปเช็คถ้ามันมีหมดแล้วผมจะไม่เปิดแล้วกันต้องเช็คก่อนลืมเช็คนะฮะ มาดริดมาดริด อยู่ไหนเอ่ยเรอัลมาดริดอะไรวะ นี่ไงเรอัลครับผม ปึ๊บ เฮ้ยเบนเซม่าไม่มีพอดีเลยผมขาดกองหน้าพอดีเลยฮะ <laughs> เฮ้ยอันนี้คือมาดริดจริงๆเหรอวะ มันน้อยจังเลยอะทุกคน มันเร็วดูน้อยมากเลยอะทุกคนนะขาดกูตัวครับผมต้องการกูตัวต้องการเบนเซม่า ต้องการอาเซนซิโอ ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ โทนี่โครนโมริดก็ได้นะ เอาวะเอาวะได้อยู่ได้อยู่น่าเปิดอยู่ต้องการกูตัวครับผมถ้ามีกูตัวเมื่อไหร่คือ full team ทันทีฮะ กองผู้รักษาประตู <laughs> ขาดอยู่คนเดียวคือผู้รักษาประตูครับผม ถ้าได้กูตัวคือ full team ทันทีฮะมา คาเซมิโร่ก็ได้นะเบนเซม่าได้แล้ววาราน นะผม รามอสผมมีแล้วนะ ไม่เอารามอสไม่เอามีแล้วมีแล้ว เอากูตัวเท้าซ้ายเหรออาเซนซิโอก็ได้นะ เบอร์11ครับผมอาเซนซิโอนะโอเค เอาวะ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  มาผม อยากได้กูตัวจะได้ full team สักทีนะฮะขาดโกอย่างเดียวเลย ขี้เกียจไป trade นะบอลดำไม่มีช่วงนี้ กูตัวครับผมต้องการกูตัวฮะ โอ้โหเท้าขวาเหรอ เมื่อกี้เท้าซ้ายใช่ไหมเบอร์10ลูก้าโมริดว่ะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่นะฮะโมริดครับผมจับลงทีมได้สบายฮะ3คนนี้แต่ขาดกูตัวว่ะน่าเสียดายนะโอเค บาเยิร์นมิวนิก ต้องการคนนี้อย่างมาก นะต้องการอย่างมากต้องการนอยเออร์อย่างมากนะครับผม2คนนี้แหละจริงๆนะไป2คนนี้แหละเดวิดกับนอยเออร์นี่แหละนะครับผม ต้องการอย่างมาก อยากได้เดวิดจริงๆนะเว้ย KONAMI ได้ยินไหมเนี่ยกูพูดเนี่ย KONAMI เอาให้หน่อยเท้าขวาเบอร์6เหรอคิมมิกเหรอ โอ้โหคิมมิก ถ้าเป็นตำแหน่งเนี่ยผมไม่เท่าไหร่ไง โอ้โห โอเคก็ได้อยู่นะผมก็ถือว่าได้อยู่ โอเคผมคิมมิกฮะ ไปก็คือกูจะไม่ได้ตัวดีเลยใช่ไหม ดูก็ไม่ได้นะ โดยต้องการไม่มาสักคน จะได้กูตัวก็ไม่ได้ เท้าขวาว่ะ ขอเป็นเดวิดเถอะเบอร์7เหรอโอนาบรีว่ะ เอ้ย เกลืออีกแล้วนะ นาบรีก็มันตำแหน่งนี้มันเยอะแล้วนะผม RWF เนี่ยเมสซี่ก็อยู่แล้วคนเดียวพอจบฮะตำแหน่งนี้เอาจริงๆนะ แต่แบ็กซ้ายเนี่ยมันหายากด้วยตัน97เนี่ย ขอร้องละ KONAMI ขอร้องละ มาเหอะ มาสักทีเหอะโอ้โหเอ้ยได้อยู่หน่อยได้ใช้นะโอเค โอ้ย โอ้ยแต่แบงค์ผมอยากได้เดวิดมากกว่าทุกคน ผมอยากได้เดวิดมากกว่านะฮะ โอเค นะผมหมดแล้ว ผมอยากได้เดวิดมากกว่า นะอัพเวลดีครับผมรออะไรฮะ อัพเวลดีครับ มาก่อนเลย มาก่อนเลยฮะเอา4ดาวแล้วกัน4ดาวกับ3ดาวแล้วกันนะน่าจะตันปะเอา เดี๋ยวตันบอกว่าเวล20อีกนะ มันเวล20อีกนะ ไม่ตันปะ ไม่ตันปะไอ้4ดาวอัสคันปะ ไม่เป็นไรเรามีเยอะครับผมมันหาง่ายอยู่แล้ว ใช้ไม่หมดสักทีเทรนเนอร์เนี่ย โอ้โหนิดเดียวไอ้หนุ่ม นิดเดียวเท่านั้นนะ นิดเดียวเท่านั้น3ดาวไป3ดาวไป เปิดโอเคนะ95 95นาบรีคิมมิกต้องอัพว่ะ ต้องอัพว่ะจริงๆนะ5ดาวโอเคไป29อ่ะไม่น่าตันป่ะ นาบรี96ป่ะวะ4ดาวไปเอา4ดาวไป นาบรี96ป่ะวะ96ว่ะได้อยู่ได้รีวิวคิมมิกว่ะ คิมมิกเป็นกลางรับอ่ะตำแหน่งเนี้ยแต่ก็อัพไปเถอะ เอาสัก โอเค เป็นกลางรับอ่ะทุกคน ตันแล้ว96ก็ผมลูก้าโมดริชเบนเซม่ามาดริดต้องอัพให้หมดฮะ เรอัลมาดริดต้องอัพให้หมดว่ะไม่ต้องเก็บไว้ ว่าต้องได้ใช้อยู่แล้วนะฮะมันได้ใช้อยู่แล้ว ตันแล้ว92โอ้โหอาเซนซิโอว่ะมา อาเซนซิโอความหวังของหมู่บ้าน อาเซนซิโอนะฮะ ตันไหมลูกโอเค94อีกเหรอ เอฟน้อยนะเอฟน้อยเบนซิม่าวะอ่ะ เบนซิม่าความหวังตัวแบก แบกอะไรก็ไม่รู้ โอเค96โอเคโมราต้าดานิโลอาตูจบครับผม <laughs> ยูเวนตุสจบเลยฮะ โอ้โห เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะยูเว่แต่รอบนี้ไม่ได้ตัวซ้ำเลยนะ รอบนี้ไม่มีตัวซ้ำเลยนะก็ถือว่ายังโอเคนะฮะ ไปล็อกก่อนอันตรายฮะ เดี๋ยวพลาดขึ้นมาแน่ๆเดี๋ยว จะกดไปลบอีกแล้ว เดี๋ยวผมจับลงทีมดีกว่าครับผมไป จับเข้ามาดริดเลยนะฮะ มาดริดกูตัวเสียดายมากไม่มีกูตัว นะแต่โด้ดิผมยังใช้ base player อยู่เลยอะ กองหน้าเหรอตอเรส มา เบคแฮมอาเซนซิโอ ก็มีแล้วนี่หว่าอาเซนซิโอ อาเซนซิโออยู่ไหน โมริชอยู่ไหนอาเซนซิโออยู่นี่ ยืนหน้าเป้าอยู่นี่ยืนนี่ยืนนี่ยืนนี่ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็คนสุดท้ายลูก้าโมริช ชิบหายแล้ว อยู่ไหนดี ลูคัสบัตเกรส มาอย่างนี้ ยังไงดีอะทุกคน อย่างนี้ หรือยังไง หรืออย่างนี้ หรืออย่างนี้ ไม่ได้ยังไงดีอะ เอ้ยอย่างนี้ได้อยู่นะผมได้อยู่ได้อยู่นะอย่างนี้ได้อยู่ กูตีเหรอ กูตีขึ้นปะ โมริดขึ้น โมริดดีสุดว่ะถ้าตำแหน่งนี้ว่ะกลางรุกนะฮะ โอเคหมดแล้ว <laughs> มาดริดมีแค่นี้จริงๆนะโอ้โห ขาดกูตัวนะจริงๆจะ full team แล้วเนี่ย นะ จะ full team แล้วเนี่ยขาดโกครับผม ต้องไป trade เอาว่ะนะมา ทีมต่อไปก็ต้องเป็นยูเว่ฮะ เอายูเว่เต็ม ยูเว่อยู่ไหนอะเอ้า full team ยูเว่ อยู่ไหนอะไม่ได้ตั้งไว้เหรอ ชิบหายแล้ว เต็มก่อนมั้งเนี่ย บาเยิร์นมาบาเยิร์นนะ เอาบาเยิร์นก็ได้เอาบาซ่านี่หว่าไม่ใช่บาเยิร์น <laughs> บาเยิร์นก็ไม่ได้ตั้งไว้ช่างมันนะผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะ มาดริดก็ขาดแค่โกว่ะทุกคน ขาดแค่โกว่ะจะเต็ม <laughs> จะเต็มก็ไม่เต็มนะฮะโอเค ทีมหลักผมอยู่ไหนเนี่ย ทีมหลักอยู่นี่นะฮะ ปาบโอเคดิบาร่าไม่อย่างโหดเลยจริงนะบอกเลยว่าโหดมากนะครับผม เดี๋ยวนะแล้วปกติผมใช้ใครยืนคู่ปัปเป้วะ เอาจริงลืมแล้วนะ ใช้ใครยืนคู่เมสซี่เหรอ ไม่น่าใช่ หรือว่าเป็นเมสซี่หรือว่าเป็นใคร หรือว่าเป็นตอเรส น่าจะเป็นตอเรสปะวะ ทุกคน ตอเรสแหละ ถ้าจำไม่ผิด ซานโช เยอะเหลือเกินนะฮะ เยอะเหลือเกิน หรือว่าเป็นเมสซี่วะ <laughs> ลืมแล้วนะฮะใครยืนคู่กับเอ็มบัปเป้แต่ก่อนวะเมสซี่เหรออย่างนี้เหรอ ใช่ปะวะ ที่ผมลืมแล้วเนี่ย นะ ตอเรส ไอ้ดิบาร่าก็โหดนะ ชุดนี้ไปก่อนแล้วกันนะโอเคครับผมประมาณนี้แหละฮะสำหรับการเปิดแพ็คก็ถือว่าได้หน่อยมานะ ได้หน่อย เดี๋ยวนะ จับลงทีมหลักเลยครับผมนอยเออร์ฮะอยู่ไหน นอยเออร์อยู่ไหนต้องลองอ่ะต้องลองนอยเออร์ แต่การออกมาตัดบอลก็นะ เนี่ย DKR ว่ะ นอยเออร์นะครับผมดูค่าพลังนะฮะ skill โก ปัดบอล97โอบลักอะโอบลัก โอบลักน่าจะเท่ากันเลยนะ ปัดบอล95เอ้าหน่อยเออว่ะแล้ว DKR ล่ะ <laughs> สงสัยขึ้นมานะฮะ แล้ว DKR ล่ะ ปัดบอลเท่าไหร่ แต่เชสนี่ไม่แนะนำนะ เชสนี่ผมไม่แนะนำผมเคยใช้แล้วไม่ยืนตำแหน่งไม่ดีมากยืนตำแหน่งรั่วนะฮะเชสนี่ ผมเข็ดเลย 97 ว่ะ DKR 97 ว่ะ นะ แต่รู้สึกว่าโอบลักจะเซฟกว่านะ กระโดด89นะฮะ กระโดด89ถ้าเทียบกับโอบลักว่ะ โอบลักถ้ากระโดดดีกว่าก็ต้องใช้โอบลักอะ โอบลัก91ปัดบอล95แต่ผมว่าโอบลักดีกว่านะ ก็ DKR พักแล้วกันนะ ไหนลงมาตัวจริงครับผม สวยงามฮะ โอเค ชุดนี้ นะ ถ้าได้เดวิดมานะ ตรงนี้มันจะโหดมากเลยนะผมแต่ถ้าได้โดแบบ feature มาตอนนี้ก็จะโหดมากเลยนะฮะแม่งเอ้ยยังใช้ base player เลยอะทุกคน โอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ส่วนใครจะปั๊ม GP หรือเติมทองก็ทักเข้าไปในเพจนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะฮะ วันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย Let's go.